สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะที่คอยติดตามให้กำลังใจน้องแอดนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางของน้องแอดนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีค่ามีรุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับท่านใดนะคะอยากได้ ขนมไทยนะคะตำไทยนะคะก็อย่าลืมแวะเข้าไปเอากันได้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเผื่อใครอยากเข้าบ้านนะคะ น้องแอดนะคะมาอ่านี่นะนะคะน้องแอดทำมาแล้วนะคะ เพราะแต่ก่อนน้องแอดยังไม่ได้ทำเนาะ เดี๋ยวน้องแอดพามาสรุปกันนะคะ แอดลืมเขียนผลสรุปนะคะเดี๋ยวน้องแอดเขียนใหม่ก็ได้นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสองแล้วก็ศูนย์หกนะคะ เจ็ดสามนะคะสายวิ่งเข้านะคะ เจ็ดสองหลุดนะคะ ศูนย์หกมาตัวเน้นตัวชอบนะคะให้เด่นหกนะคะ น้องแอดเขียนแต่น้องแอดลืมให้พี่ๆดูนะคะตกลงคือสรุปให้ตัวเองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปตัวเจาะกันนะคะ น้องแอดจะพามาสรุปตัวเจาะกันนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะเจ็ดสามนะคะน้องแอดให้เข้านะคะเจ็ดสาม สายวิ่งก็มานะคะเจ็ดสาม เจ็ดสองนะคะน้องแอดให้หลุดเนาะ ศูนย์หกนะคะน้องแอดให้เข้านะคะศูนย์หกเข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ สรุปแล้วนะคะน้องแอดก็ได้ ให้เฮ บนล่างเลยนะคะยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะ นะเดี๋ยวใครอยากได้ขนมไทยนะคะน้องแอดลงให้แล้วในบ้านนะคะลงตั้งแต่วันที่ห้าแล้วนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะของน้องแอดนะคะก็จะเป็น ศูนย์ เก้า หก ห้า สี่ แปดนะคะ เม็ดเดียวนะคะน้องแอดให้เด่นไปที่ แปด ศูนย์ เก้านะคะ น้องแอดให้เด่นไปที่แปดนะคะก็จะมี แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ มีแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปดนะคะ แปดหกหกแปด แปดห้าห้าแปด แล้วก็เป็นแปดเก้าเก้าแปดนะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ สำหรับเม็ดเดียวตัวเลขนะคะที่น้องแอดชอบนะคะก็จะเป็น แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดเก้าเก้าแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด อีกคู่หนึ่ง แปดห้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะน้องแอดจะพาไปดูตัวเจาะนะคะ สำหรับตัวเจาะของน้องแอดนะคะสายวิ่งนะคะก็จะมีสี่ มีแปด มีเก้า มีศูนย์ มีห้า แล้วก็มีหก ตัวเจาะนะคะน้องแอดให้เด่นนะคะ เด่นเก้า กับ เด่น ศูนย์ เก้าศูนย์ตัวเด่นหกศูนย์ตัวเด่น เด่นนะคะเก้าศูนย์นะคะ เผื่อใครชอบนะเด่นมากเลยเก้าศูนย์ นะคะสำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมี เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าห้าห้าเก้า แอดลืมเอาเก้าสี่สี่เก้านะคะ สำหรับเด่นศูนย์นะคะก็จะมี ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ อ๋อศูนย์หกน้องแอดเอาแล้วนะคะ ขอเป็นแปดละกันนะคะแปดศูนย์นะเพราะว่าศูนย์เก้าน้องแอดเอาแล้ว นะคะลืมดูนะคะ สำหรับชุดกันก็จะเป็นสี่ห้าห้าสี่ สี่หกหกสี่ แปดเก้าเก้าแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สี่ห้าสี่เก้า โอ้น้องแอดลืมเอาคู่หนึ่งนะอืมขอตัดจากแปดหนึ่งเป็นเก้าหกนะคะเป็นเก้าหกเนาะ งานตัดออกนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมีเก้าเก้า มีศูนย์ศูนย์ มี ห้าห้า สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องแอดชอบนะคะก็จะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าห้าห้าเก้า สี่ห้าห้าสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเก้าหกหกเก้านะคะ เก้าหกหกเก้านะคะ พี่ๆท่านใดนะคะอยากได้ขนมไทยนะคะขนมไทยฟรีนะคะ น้องแอดแจกฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกด love กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดมินนะคะได้คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากพี่ๆทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้ได้แนวทางไปเหมือนงวดก่อนเนาะพี่ๆค่ะเข้าสักบนล่างนะคะให้พี่ๆมาได้ชื่นใจกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า